รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนบ้านโป่งวัวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ที่นี่เด็กๆได้เรียนรู้ควบคู่กับการทำกิจกรรมค่ะ และหนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการทำผลิตภัณฑ์จากเห็ดนางฟ้า กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดสามรสสมุนไพร วันนี้นะคะเราจะพาไปดูกัน น้องมะปราง น้องอันปัน น้องแป้ง และน้องน้ำพร้อมแล้วค่ะ ไปชมกันเลย
ไปเก็บเห็ดกัน
ใช่เราเก็บเห็ดกัน
เอ็งว่าเห็ดมันจะบานขนาดไหน
ไม่รู้สิ
ต้องไปดูก่อนปะแล้วก็เก็บกัน
แต่เราก็ไม่รู้สินะว่าเห็ดมันจะเยอะขนาดไหน
ข้างหน้าน่าจะออกเยอะอยู่แหละ
ใช่ก็ว่าแล้ว มันน่าจะออกเยอะอยู่แหละ น่าจะใช่แหละเดินช้าๆ นั่นแหละ แต่เราต้องดูก่อน เห็ดเป็นไง
สำหรับเห็ดที่น้องๆนำมาใช้นะคะ ก็คือเห็ดนางฟ้าที่เกิดจากโรงเพาะที่โรงเรียนนะคะ มีการส่งเสริมให้น้องๆได้เพาะเห็ดนั่นเองค่ะ ส่วนหนึ่งนำไปใช้ในการประกอบอาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียนค่ะ ส่วนที่เหลือนี่นะคะ น้องๆก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นเห็ดสามรสสมุนไพรได้ละค่ะ
นี่เก็บได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกว่าจะว่ามันไม่เยอะนะ
ใช่
ตอนแรกเห็นนิดเดียวตอนนี้เต็มตะกร้าเลย
เห็นเยอะมาก
ร้อนนะ
ระวัง ต้องเดินระวังไม้ด้วย
เด็กๆพี่อยู่ทางนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มดกัดขา
หาที่นั่งเป็นไงได้เห็ดเยอะไหมคะ
เยอะ
โอ้ ตะกร้าหนึ่งเลยเหรอเอามานั่งทำกันเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาสอนพี่ในการทำเห็ดสามรสเนาะ เริ่มต้นยังไงบ้างลูกได้เห็ดมาแล้วเนาะทีนี้คงต้องสอนพี่แล้วล่ะว่าเห็ดสามรสมันทำยังไงเริ่มแรกเนาะอันนี้เห็ด เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเรามาตัดขาใช่ไหมลูก ทำยังไงบ้างเอาทำเลยทำเลยใครมีหน้าที่ตัดขาใครมีหน้าที่ทำอะไรทำเลย อ๋อไอ้ขาเห็ดเฮ้ยตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบขาคนใช่ไหมใช่เป็นขาคนไหม
ไม่ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมลูกที่มันอยู่ติดกับไอ้ตัวปลูกเนาะ โอเคเอาแล้วใบมะกรูดนี่ทำไงบ้าง
เราต้องฉีกครับ
เราต้อง
ฉีกครึ่งค่ะ
ฉีกครึ่งฉีกครึ่งเอาเดี๋ยวให้พี่ช่วยอะไรเดียพี่รู้สึกว่าพี่ จะทำเห็ดก็ได้จะทำใบมะกรูดก็ได้ใช่ไหมลูกเอาไป ฉีกยังไงไหนน้ำสอนพี่หน่อยฉีกยังไง
นี่ครับฉีกอย่างนี้ครับ
ยังไงลูก
ฉีกอย่างนี้
อ๋อนี่ฉีกจากแกนอย่างนี้ป่ะแบบนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมมะปางอย่างนี้ได้ป่ะลูก
ได้ค่ะ
โอเค ไอ้ส่วนของใบมะกรูดเนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำอะไรคะ
ไป เป็นที่ตกแต่งครับ นี่แหละ
เอาไปทำอะไรลูก
ตกแต่งค่ะ
ไปตกแต่ง อ๋อให้มันมีความแบบว่าสวยงามหอมๆอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ช่วยกันฉีกก่อน แล้วส่วนพนักงานตัดขาเห็ดพอเราตัดขาเห็ดเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อลูก
ฉีกต่อค่ะ
ฉีกเห็ดให้มันเป็นแบบว่าริ้วๆเหรอคะ ใช่ป่ะ
ค่ะ ฉีกให้แบบพอดีคำค่ะ
อ๋อพอดีคำอ่ะไหนลองฉีกให้พี่ดูสักอันสิมันต้องใช้ยังไง
ไปฉีก
อันปันฉีกหน่อยอันปันฉีกหน่อย พี่อยากฉีกอ่ะพี่ขอฉีกบ้างได้ไหมฮะเอาให้พี่หนึ่งดอกเอาให้พี่หนึ่งดอก โอ้โหดอกใหญ่เลยเหรอ ยังไงนะฉีกตรงกลางก่อนเหรอคะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้ได้ไหม เล็กไปไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนั้นใหญ่ไป
ใหญ่ไปอีกตาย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 นี่ อย่างนี้ได้ไหมคะ
ต้องเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้อีก นี่เหรอ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้เล็กมากเล็กมากอ่ะ แล้วเวลาที่เราทำมันเล็กขนาดนี้เวลาไปทอดมันไม่ยิ่งเหลือเล็ก จิ๋วลงมาอีกเหรอคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อมันอยู่ประมาณ
ถ้าชิ้นเล็กๆพอไปทอดมันจะกรอบค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดชิ้นใหญ่ไปทอดมันจะเป็นยังไง
ไม่กรอบครับ
มันจะอมน้ำมัน
มันจะกลายเป็นว่าเหี่ยวเหี่ยวเหนียวเหนียวแบบนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อ แสดงว่าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเราทำชิ้นใหญ่ลองไปทอดปรากฏว่าไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
ค่ะมันอมน้ำมัน
อมน้ำมันเกินไป แต่พี่ต้องพยายามฉีกให้เล็กๆจิ๋วๆละ อุ้ยหอมใบมะกรูดมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ปางหอมใบมะกรูดมากเลยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรารู้ไหมว่าใบมะกรูดมันเป็นสมุนไพรไทย
รู้ครับ
รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กลิ่นมันหอมมาก ถามหน่อยสิกระบวนการทำเห็ดสามรสเนี่ยใช้เวลานานไหมลูกเนี่ยตั้งแต่ไปเก็บเห็ดจนเอามาทอดจนเอามาปรุงรสเป็นแบบสามารถทานได้นานไหมคะ
นาน
นานค่ะ
ประมาณกี่วันหรือว่าเป็นชั่วโมงหรือว่ายังไงลูก
เป็นชั่วโมงครับ
ประมาณกี่ชั่วโมงอะ
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าครับ
2 ชั่วโมงกว่าถึงจะเสร็จสามารถทานได้
ใช่ครับ ถ้าเห็นมีปริมาณมากเราก็ใช้เวลาทอดนานหน่อยครับ
แล้วส่วนตัวกันเด็กๆชอบไหมลูกเห็ดสามรสเนี่ย
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
แล้วเวลาเรากินคือทานเล่นหรือว่าเอาไปกินกับข้าวหรืออะไรยังไงอะ
เอาไปกินทานเล่นก็ได้ครับ
ทานเล่นก็ได้ค่ะกินกับข้าวก็ได้ค่ะ
กินข้าวต้มก็ยิ่งอร่อยครับ
เฮ้ยเกี่ยวกับข้าวต้มก็ได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาทำเห็ดสามรสเนี่ยค่ะใครเป็นคนคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำเห็ดสามรสกันเถอะ ใครเป็นคนคิดโปรเจกต์เลยว่าเรามาทำเห็ดสามรสกันเถอะพวกเรา
ใช่ครับพวกเราครับ
คิดเองเนี่ยนะโอ้ย
ใช่ครับ เห็ดที่เหลือจากตอนทำตอนกลางวันเยอะเลยเราเอามาทำครับ
อ๋อออกเร็วแล้วมันเกินจากการที่พวกเรากินกันไปแล้วก็ยังไม่หมดสักที
ใช่ครับ
ค่ะกินไม่ทันค่ะ
กินไม่ทันแทนที่ว่าเราจะปล่อยให้มันแบบเสียทิ้งไปแล้วก็เอาละเราเอามาแปรรูปดีกว่าพอได้ไหมใหญ่ไปอยู่ไหมลูก
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่อยู่อีกตายแล้วอุ้ย ต้องสอนพี่ให้ละเอียดแล้วนะเนี่ยพี่ไม่ได้เลยนะพี่ทำใหญ่มาก อุ้ยนิดเดียวเองอะเหมือนเอาเล็บจิกเหรอ อันนี้ใหญ่ยังใหญ่ไปอีกนะเนี่ย
เสร็จจากการฉีกเห็ดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ก็ต้องเอาไปตากเพื่อไล่ความชื้นค่ะ แดดดีๆแบบนี้ตากแค่ 20 นาทีก็พอแล้วล่ะค่ะ
น่าจะได้แล้วนะ น้องๆพี่เก็บเห็ดมาแล้ว น่าจะได้แล้วนะประมาณ20 นาทีตากไว้ใช่ไหมคะ ได้ไหมแบบนี้ ได้แล้วเนาะ
ได้ครับ
ขั้นตอนนี้เก็บเห็ดมาแล้วทำยังไงต่อคะ
เทแป้งใส่ครับ
เอามาช่วยกันก่อน
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆรู้เอ้ยหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็คลุกแป้งให้ทั่วๆใช่ไหม
เวลาคลุกต้องคลุกอย่างนี้
ยังไงในสอน
ครับไม่งั้นน้ำเห็ดจะออกมาครับ
อ๋ออย่างนี้เหรอลูก
ใช่
นี่พอได้ยังลูก
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่จากนี้ก็คือเอาไปทอด
ใช่ครับ
ไป
ทีนี้มาดูนะคะว่าการทำเห็ดสามรสสมุนไพรของน้องๆจะเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหนไปชมกันค่ะ
หอมเจียวครับ
ขาวค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ
ใบมะกรูดทอดค่ะ
พริกทอดครับ
เอาละค่ะทีนี้นะคะมาถึงกระบวนการในการทำเห็ดสามรสสมุนไพรแล้วค่ะ
เอาใส่น้ำมันเลยจ้า อันนี้น้ำมันร้อนยังลูก
ยังครับ
ยังใช่ไหม
เอา เห็ดลงไปเช็คก่อนครับ
งั้นเดี๋ยวพี่จะขออาสาเป็นคน โรยเห็ดนะเดี๋ยวช่วยหยิบถาดให้พี่หน่อย
แต่ต้องลอง
ลองดูเนาะลองดูก่อนว่ามันร้อนหรือยังใช่ปะ
ใช่ครับต้องหย่อนไปก่อนอันนึงครับ
แล้วเราก็โรยให้ทั่วๆกระทะเนาะ
ใช่ครับ
นะพร้อมนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะทุกคน
ได้แล้วครับ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ อีกได้อีกใช่ไหมคะ
อีกครับ
พอนี้ ในสีที่มันโอเคก่อนเราค่อยเขี่ยถูกไหมลูก เอาเบาไฟหน่อยเบาไฟหน่อย อุ้ยหอมมาก
พอแล้ว
พอได้ไหมลูก
ได้แล้ว ยัง ต้องรอก่อนครับ
รอก่อนนะ ต้องสังเกตจากสีใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยสีสันสวยงามมาก
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาตักขึ้นได้เลยยังเอ่ยเหลืองๆแบบนี้แล้วอ้าวช่วยกันช่วยกันลูกตักขึ้นไปพักยังไง
ยัง
<laughs>
มาถึงกระบวนการทำน้ำเขาเรียกว่าน้ำปรุงรสเนาะสำหรับเห็ดทอดกรอบของเราเห็ดสามรสของเรา
ขั้นตอนการปรุงรสนะคะก็ตามชอบเลยค่ะจะชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยชอบเค็มชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาตามที่ชอบได้เลยละค่ะ
มาถึงขั้นตอนการคลุกนะคะคลุกเขาเรียกว่าน้ำเนาะสำหรับปรุงรสเห็ดสามรสของเราเริ่มต้นยังไงน้องน้ำ
เราจะใส่เห็ดที่เราทอดไว้ใส่ลงไปก่อนครับ
เห็ด
มาอันนี้กระทะเราไม่ต้องตั้งไฟนะใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
ไม่ต้องตั้งไฟครับ
ค่ะ อุ้ยดูกรอบมากเลยอ่ะ ฮะจากนั้นยังไงคะ
ไปน้ำปรุง
ต่อไปใส่น้ำปรุง
ครับนี่ครับ
น้ำปรุงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนาะที่เราปรุงกันไปเนาะค่อยๆเทหรือยังไงลูก
ค่อยๆเทครับ
ค่อยเทค่ะ
เทด้านบนใช่ไหม
เทให้ทั่วเลยค่ะ
เอาลูลงมาให้หมดเร็วๆ
อ้าวโอเคจากนั้น
พอ คนเลยคนเลยครับ
คนเลยโคเลโคเลโคเล
คนเลย
<laughs>
คนเลย
คลุกให้มันเข้ากันค่ะ
คนให้เข้ากันนะ
มันจะดูน่าอร่อยค่ะ
ต้องใช้สองตะหลิวเนาะถึงจะมีแรงเนาะอุ้ยหอ
ตรงที่เป็นก้อนอ่ะ
ใช่ค่ะ
มมาก แล้วพวกน้ำมันก็จะค่อยๆไปเคลือบเห็ดกรอบๆของเรา
ใช่ค่ะ
หอมมาก
คลุกเคล้าน้ำซอสกับเห็ดทอดกรอบให้เข้ากันโรยงาขาวนิดหน่อยคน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 ให้เข้ากันเพียงเท่านี้เราก็ได้ออกมาเป็นเห็ดสามรสสมุนไพรที่ทั้งกรอบทั้งหอมทั้งอร่อยแล้วล่ะค่ะ
ต่อไป
กระเทียมเจียว
กระเทียม
กระเทียมเจียว
ค่ะ
เจียว
ครับ
เท เทโอเค อันนี้ก็จะได้ความหอมความกรอบเหมือนกัน
ใส่หมดเลยครับ
มาเลย
ต่อไปหอมเจียวครับ
หอมเจียวอุ้ยยังหอมไม่พอใส่หอมเจียวไปอีกกรอบๆเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
นี่ จากนั้น ใส่อะไรลูก
ต่อไปใส่ใบมะกรูดครับ
นี่แหละความหอมของสมุนไพรมันก็น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ น่าทานมากเลย และสุดท้ายสำหรับคนที่ชื่นชอบความแซ่บนี่นะคะ
พริกค่ะ
ทอดโอเค หอมมากเราได้ไม่น่าเชื่อว่าเราทำได้กระทะใหญ่มากเลยเนาะ
ค่ะทางโรงเรียนบ้านโป่งวัวนะคะก็ได้มีกิจกรรมนะคะส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนค่ะเพื่อที่เขาจะได้มีวิชาความรู้นะคะไปประกอบอาชีพได้จริงค่ะเด็กๆก็มีความสนุกนะคะในการเรียนรู้ค่ะเขาก็ได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้ไปด้วยค่ะการสอนในเรื่องของวิชาการเราก็จะมีทักษะอาชีพค่ะที่ส่งเสริมมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะการทำเห็ดสามรสนะคะหรือการขายออนไลน์เราก็มีค่ะคือเป็นการส่งเสริมแล้วก็ให้นักเรียนบูรณาการเพื่อจะใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ
นอกจากจะได้ทักษะในการทำเห็ดสามรสสมุนไพรแล้วนะคะ น้องๆยังต่อยอดไปสู่การนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของโรงเรียนด้วยค่ะนำไปแพ็คติดสติกเกอร์โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
นี่ 50 กรัม
ทีนี้ ครบหรือยังอันนี้ครบ50 กรัมหรือยัง
50 กรัมครับ
โอเค ได้แล้วเราก็ปิดซิปใช่ไหมคะ แล้วก็มี
50 กรัม ได้แล้ว
สติกเกอร์อ้าวมาปังดูสติกเกอร์หน่อยแล้วเดี๋ยว
นี่ครับ
ให้ฟ้าเป็นคนติด
ขอตักบ้างได้ไหม
ติดลูก
มาช่วยกัน
โอเคตรงกลางถุงเลยอันนี้ได้แล้ว1ถุงใช่ไหม เรียบร้อยนี่เห็ดสามรสสมุนไพร
อีกหน่อยนะ
น่าทานมาก
เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างชื่อให้กับน้องๆแล้วก็โรงเรียนเป็นอย่างมากนะคะสำหรับเห็ดสามรสสมุนไพรน้องๆช่วยกันแพ็คชั่งติดโลโก้เสร็จเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทั้งกรอบอร่อยแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะ และนี่แหละค่ะคือการต่อยอดจากการเรียนรู้นอกห้องเรียน จากเห็ดที่เหลือใช้จากโครงการอาหารกลางวันนะคะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สร้างชื่อให้กับโรงเรียนบ้านโป่งวัว ซึ่งไม่แน่นะคะ ในอนาคตอาจจะสามารถนำมาต่อยอดสู่การเป็นอาชีพเสริมของเด็กๆก็ได้ เรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยเก่งกันมากๆเลยล่ะค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับพี่ฮงกับ
น้องตาต้าค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนคำว่า สวัสดีตอนบ่ายนะครับ เป็นภาษาอังกฤษพูดอย่างไร
Good afternoon ฟังอีกทีนะคะ Good afternoon.
ในภาษาจีนเราจะพูดว่าจงอูห่าวนะครับพูดอีกทีนะครับจงอูห่าวแปลว่าสวัสดีตอนบ่ายนะครับ วันนี้พี่ฮงกับน้องตาต้ามีคำศัพท์เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะมาดูว่าจะมีคำศัพท์ใหม่ๆอะไรบ้าง วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปนะครับบ๊ายบาย